Test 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 ใหม่โอเค อันนี้มาอยู่กับ map A Long Road นะ ผมไม่รู้ผมเลือกชื่อถูกไหมว่า map เนี่ย คนเล่นในโทรศัพท์หรือคอมส่วนใหญ่มากมีปัญหาตอนเล่นครั้งแรก มา มาแล้วผมก็จะกดแบบ คนเดียวแล้วกัน ที่จริงมันมี sandbox นะ แต่มันจะไม่สนุกไว้ทดลองนะ บ่า เอาคิดมันยังอยู่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนคร่าวๆนะ คือมันจะมีอยู่ประมาณสี่สามแบบนี้แหละอ่ะ เวลาจับสิ่งของแบบนี้มันง่ายกว่าแบบง่ายดีกว่าอะไรนะ มันดีกว่าอะไรนี่แหละ ไม่แมปของเนี่ยที่เป็นสายขับรถอะ เห็นไหมตรงช่องมันดาวเกาหลีทางขวาหลังไหมเนี่ย นี่เห็นไหมแมปเข้าใจง่าย แค่กด แค่ เอ่อแถมตายแล้วเกิดใหม่ด้วย ไม่มีแต่มันไม่มีที่สิ้นสุด เดี๋ยวมา อันมหาลบาน มหาลบาน เอ๊ะติดเหลืองไหมวะ คลิปคือจะติดเหลืองไหมวะ คลิปกูติดเหลืองไหมวะ ไม่เอาแค่แค่แค่นี้ อัมมหาลบอนอัมมหาลบอน ไอ้ไอ้บัฟฟาโลเอ้ยหลอดอาหารกับน้ำเสียฟรีเลย ทำไมต้องเป็นรถสี ดำด้วย บ้านอยู่หลัง โอ้บ้านอยู่หลังภูเขาอีก อ่าวันนี้ก็จะมาประกอบแล้วแหละในผมเล่น อ่าแล้วเกมเนี่ยเล่นง่ายแถมถือว่าสมจริงไหมสมจริงนะ อืม เออ ผู้ชมผมอัดตอนเที่ยงคืนนะ ไม่ดิมันตีหนึ่งแล้วหรือเปล่ามึง แต่ว่าประตูรถไม่ต้องใส่ครบก็ได้นะ แต่ผมจะใส่อะมีปัญหาเปล่า ไม่ไงแดดมาทางบ้านเราละ อิสระแค่ไหนดู ถ้าเบาะมันไม่ได้ใช้ก็เกะกะออกไป ในเวลาจะเปิดประตูก็กดค้างปุ๊บแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลย แต่มันไม่ถนัดนะ ทิ้งแม่ง เออผมเนี่ยนะผมในโทรศัพท์กับของใครบางคนที่มันใส่เครื่องยนต์ยากอะ ไม่ต้องกดให้โดนแค่พยายามหาปุ่มแต่วาง นี่แล้วพยายามอย่าเททิ้งนะ เอ๊ะผม <laughs> เล่นเล่นตอนเล่นนี่แบบแทบจะเป็นจะตายเลย เรียกว่าแบบเปิดน้ำมีเท่าไหร่เทให้หมดอะ เป็นนั่นนี่อะไร อ๋อวงล้อ ให้แบตเตอรี่นี่ง่ายกว่าเพื่อนเพื่อนหน่อย ต่อไปก็ใส่ไฟรถ อืม ใส่ไปยาว โอ้นี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยแบบเอออะไรที่ทีมเออนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าใส่ตะแกรงมันจะช่วยแบบอะไรที่ทีมไหม ทำให้รถร้อนยากขึ้นเวลาหม้อน้ำหมดอะ บอกเลยรถเกมเนี้ยสมจริงอยู่นะ อืม โอเค ถังน้ำมันจะมีสองจุดนะท่านผู้ชมคือหลังบ้านกับตรงนี้ หลังบ้านนี้มันอยู่แอบๆหน่อย เนี่ย แล้วเวลาเติมอย่าเผลอกินน้ำมันนะแบบ <laughs> เฮ้ยกินน้ำมัน เมา เมาเมาชิบหายเลยกินน้ำมันเนี่ย โอ้ยิ่ง โอ้เวลาเติมน้ำมันยิ่งดูยากกว่าเดิมอีก ถ้าผมเจอสเปซซีนี่ผมเปลี่ยนแล้วนะ มันไม่ต้องเปิดฟาร์ม ฟาร์มมันเอาใส่ได้เลย ไอ เอ่อ อืม เรียบร้อยแค่นี้ไปอ่านเสร็จ อาท่านผู้ชมแล้วทริคในการเล่นเล็กน้อยคือ แบบสำหรับมือใหม่ยังไม่รู้นะ ให้ขึ้นมาที่ห้องใต้หลังคา ตู้เปิดเข้าไป เชนกล่องใช่ไหม นี่แหละสิ่งที่ทำให้เรารอดได้ ทำว่าเรา ให้กล่องด้วยนะ ให้ทุกคนแบบขนมาไว้หน้าบ้านก่อน เอาลงไปเอาลงไปหมดเลย ของมีค่านะ มันจะทำให้ชีวิตต้นเกมคุณแบบ สะดวกสบายและง่ายยิ่งขึ้น เดี๋ยวนะ ลงดิ เออนี่ ก็ลงตรงนี้ได้โอ้สมอง เนี่ยไปเตรียมนี่เลย ที่ลาก ถามว่าผมจะลากไปไหนก็รู้ นะ แม่แต่นะมัน ไม่ต้องใช้ก็ได้นะถ้ามีหลายคนอ่ะ ช่วยกันแบกเอา อันนี้คนเดียวก็เลยแบบ ต้องใช้สมองหน่อยไม่ใช่ไว้กันหัวกับหู โอเคพอลากมันได้ระดับหนึ่งปุ๊บ ทำการเอากล่องอะมาวางเรียง กันกลางถนนเลย ไปนะ อืม วางอะไรกันอย่างงี้ประมาณเนี้ย จากนั้นไปที่รถถึงขั้นตอนสตาร์ทแล้วผม ก็เปิดประตูระวังนะอย่าอย่าคลิกนะให้กดค้างแล้วก็ลาก มามามาแป๊บนะขอปรับกราฟิกก่อน โอ้ลื่นขึ้นลื่น ลื่นขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลย นะ ชี เห็นไหมสมจริงเข็มขัดคาดตั้งแต่ไม่อยากใส่เข็มขัดในเวลาชนอะไรมันจะแบบทำให้เราไม่สลบนะ เห็นต้องรูปกุญแจเลื่อนไปเรื่อยตรงกุญแจเอา คำว่ากดค้างก็หมุนไม่ได้อยู่ในคอมในสับก็หมุนในการกดค้าง เบรกมือ ดึงลง มาเช เห็นไหม ทำการเล็งไว้ที่กล่องเลย กล่อง นะ อ่ะ ขับรถมา ดับเครื่องก่อน แล้วก็อย่าลืมดึงเบรกมือด้วย นี่เห็นไหม ผมก็จะสุ่มของมาเช่นเอามาฮาลาบานเอามาฮาลาบานเอามาฮาลาบาน ไม่ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนเรานิสัย <laughs> นิสัยอยู่กับเพื่อนมันเล่นนี่ โอ้มหาลาบาน เอาเฮ้ย อ๋อโอเค นี่มหาระบาลของจริง เดี๋ยวถ้าเจอซอมบี้เดี๋ยวผมจะมหาระบาลโชว์อะ ผมแนะนำนะติดไว้สูงๆหน่อย เดี๋ยวมันจะหล่นแล้วผมกับเพื่อนเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะฆ่ากันตายก่อน หน้าตาผมเลยกับเพื่อนโคตรฮาเลย เออตีของมาตายแล้วแล้วมันตรงสะพานอ่ะโอ้โหแบบเงี้ยตำเลยเอามาไปมันเก็บไปเผื่อกระสุนหมด เมาหรือเมาไม่ขับนะแต่อันนี้มันเป็นน้ำอัดลมฉันกินได้ เฮ้ยรถอื่นเหรอวะ เอาเว้ยน้ำอัดลมกู โอ้ โอ้น้ำอัดลมกู อันนี้ไม่ใช่เมาไม่ขับอันนี้เมาแล้วไม่ขับนะผู้ชมไม่ดีไม่ดีแล้วอย่าไปหาลอกเลียนแบบนะขับรถมือเดียวแบบนี้ แต่ถ้าอยากเป็นปุ๋ยชั้นดีก็ลองได้ไม่มีใครห้าม ความ ความเมาและความบรรลัยก็เริ่มเกิดขึ้น โอ้ อืมรายการ รายการรายการนี้แบบ นักแข่งเนี่ยนักแข่งเมาไง อืม อืม เขาก็ อู้ก้อนหินก้อนหินมีอะไรหลุดไหมมีอะไรหลุดไหม กล่องเหรอ เฮ้ยกล่องเทปไปนะ เอาอีกกล่องนึงให้ชัวร์ ไม่เห็นไหมกลับมาไว้ที่เดิม อืม โอเคทีเดียวก็มีแต่การจัดของกัน ไม่ข้ามก็เล่นสปีด แค่สล็อตที่เอามามีแต่ขยะ อ่าแล้วมันก็ต้องสงสัยแล้วว่าทำไมกระจกมันแตก เรียบร้อย เรียบร้อยเมาเมาไม่ขับนะหนู ตัวลักเรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้คนขับเมาแล้วครับเมาน้ำอารมณ์ครับเมาบอกสิครับ โอ้มาดิมุกไหม มุกก็ไม่ใช่มุกอีกเอามาบังทางลุง กินดิ กินไม่ที โอ้ โอ้เอามาบังทางโอ้ยโอ้ไม่เห็นหน้าทางโอ้มา มาละบ้าน มาละบ้านมาละบ้านเลยโอเค อืมอืมอืม อืม โอเคอะไรค่ะในนู้นก็มีแต่ของกระโปโล มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีขั้นตอนการเป็น ขั้นตอนการเป็นมหารัฐบาลหารัฐบาลที่ดีนะ มหาระบาลมหาระบาลมหาระบาล เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย รูเขาเนี่ย รูแค่นี้ ก็ยังอุตส่าห์จะเอาหัวมุดเข้าไปได้เนาะ ท่านผู้ชมถึงมันจะหมดถึงจะหมดเอ่อธันวาไปแล้วแต่ผมก็ยังไม่หยุด นะ รถมันต้องมีของ อืม โอ้ย โอ้ต้น โอ้ยิ่งตัวตัวก็ใส่สีดำอยู่นี่ โอ้ไม่ต้องเล่นแล้วต้นไม้ เอาเฮ้ย ยุ่งยาก แป๊บนึงนะครับก่อน อันนี้ มาผู้ชมวันนี้ผมจะมาขับรถตะคืนดู ว่าการขับรถตะคืนมันง่ายขนาดไหน รถมันแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย รถมันแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย รถมันแรง เอาเฮ้ย เอา มันต้องมีสุยสักบ้างเลยเล่นท่ายากเล่นท่ายาก สูแบบ สู เมื่อกี้เฉียดนะ ด้านหลังรถเฉียดนิดเดียวเอง อืม อืมเอา การขับรถตะเคือมันง่ายขนาดไหน อืม เออจะได้เข็ดจะได้หลากจะได้จำ เอาเอาตามให้สบายใจเลย เกะกะ รถฟอร์มช่างนี่แหละ เนี่ยเนี่ยตำนานแบบ สิ่งเนี่ยทุกคน เขาบอกว่าทางข้างหน้าเป็นสวรรค์แต่ผมว่าผมน่าจะได้ไปลงนรกว่ะ เอ๊ะ อังกฤษ อ่ะ ตอนนี้สภาพรถนี่แบบ นี่ ก็แค่นี้กันแล้วกันนะผมบ๊ายบาย